ต่อไปนี้พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จะขอแนะนำสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารของพวกเราให้ทุกคนได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสาขาของเราจะเป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร อีกทั้งยังเปิดทั้งภาคปกติและภาคพิเศษ เพื่อให้นักศึกษาต่างชาติและคนอื่นที่สนใจในภาษาไทยได้เข้ามาทำการศึกษาในสาขาของเราค่ะ สำหรับสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เป็นสาขาที่ให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาไทย ที่จะใช้ในการสื่อสารธุรกิจ งานสื่อสารมวลชน อีกทั้งยังรวมถึงการนำภาษาไทยไปใช้อย่างถูกต้องตามหลักของภาษา และลีลาการใช้ภาษาในด้านอื่น เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในการใช้ภาษามากขึ้นค่ะ และเมื่อนักศึกษาเรียนจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการ ครูอาจารย์ บรรณาธิการ นักเขียน นักข่าว นักประชาสัมพันธ์ ผู้ประกาศข่าว และพิธีกรเป็นต้นค่ะ โดยในสาขาของเรามีอาจารย์อยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ที่คอยให้ความรู้ให้คำแนะนำกับนักศึกษาเป็นอย่างดี และยังคอยเอาใจใส่ดูแลนักศึกษาอยู่เสมอ และสาขาของเรายังมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ ผู้ชายจะสวมเนคไทหมีขิดและรองเท้าคัชชู ส่วนผู้หญิงจะสวมกระโปรงหมีขิดและรองเท้าคัชชู กับชุดนักศึกษาถูกระเบียบ เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย และเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ผู้ที่พบเห็นค่ะ นอกจากนี้สาขาของเรายังมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ การประกวดแข่งขันในงานต่างๆ และด้านกิจกรรมนันทนาการเพื่อสร้างความปรองดองและความสนุกสนานให้แก่สาขาวิชาภาษาไทย และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าวของเราก็มีสิ่งดีๆมากมาย ทั้งตึกอาคารเรียนที่ออกแบบได้สวยงามทันสมัย มีต้นไม้นานาพันธุ์ที่ทำให้อากาศบริสุทธิ์ มีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับนักศึกษาทุกคน และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายสำหรับนักศึกษาค่ะ หากใครอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หรือที่เพจ เฟซบุ๊ก สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี หรือที่ ดับเบิลยู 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 จุด ยู ดี อาร์ ยู จุด เอ ซี จุด ที เอช หากน้องๆคนไหนยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเรียนสาขาอะไร ลองมาเป็นครอบครัวภาษาไทยด้วยกันสิคะ
หลากหลายสายงาน สื่อสารสร้างสรรค์ มุ่งมั่นสู่นักปฏิบัติการมืออาชีพ ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สวัสดีค่ะ